ใช่
ตัวนี้ Royal Impression เป็นอีกหนึ่งตัว legend จากทาง Slumberland เลยถ้าใครตามหาระบบสปริงที่จะสามารถรองรับน้ำหนักได้เยอะ
ครับผม
ระบบสปริงที่จะสามารถคงทน เน้นความทนทานอายุการใช้งานนานเนี่ยต้องมองหามาที่ Slumberland เลย
ครับ
จากทาง Slumberland เป็นระบบ Pocket Spring หนึ่งพันห้าร้อย ตัว
ใช่ครับ
หรือถ้า หก ฟุตจริงๆแล้วมีกี่ตัว
หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ตัวสปริง
นี่นะฮะ
ห้าฟุต หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ตัวสปริงครับ
นี่นะฮะ เวลานั่งเวลานอนลงไปตัวสปริงมีการโอบอุ้มโอบรับกระชับ รับน้ำหนักได้เยอะกว่า
ใช่ครับ
คงสภาพความแน่นไว้ได้นานกว่า
ครับ
ทำให้เขากล้ารับประกันยาวนานถึง สิบห้า
สิบห้าปีเต็ม
ปีครับ ถูกต้องเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่รับประกันยาวนานสุดแล้วนะปัจจุบัน top หน้าเนี่ยไม่มียางพาราแล้วเป็นอะไรฮะพี่โล
เป็นชั้น Memory Foam ครับ
อ่าเป็น Memory Foam Miracle Foam
on top ครับ
สัมผัสจะมีความหนึบความแน่น มีความกระชับแต่ไม่แข็งกระด้าง
ใช่ ไม่แข็งจนกระด้าง
และไม่นุ่มยวบจมตัวนะครับเป็นลักษณะเฉพาะของรุ่นนี้เลย
ครับผม
ที่ทำให้ตัวที่นอนเนี่ยขายดีมากๆ
ใช่ครับ
ได้ rate ราคาที่ต้องบอกก่อนว่า ตัวนี้โปรโมชั่นอยู่ไม่ถึง สามหมื่น
ไม่ถึง สามหมื่น ครับ
ห้าฟุตโปรอยู่เท่าไหร่ครับคุณโล
ห้าฟุตเหลืออยู่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ
สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ